สวัสดีค่ะ มาชวนเพื่อนทำขนมมันสาคูใบเตย มีวิธีทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันค่ะ นำมันแครอทไปนึ่งค่ะ สี่ร้อย กรัม แล้วมาบดแบบนี้ค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไป สามร้อย กรัม แป้งมัน หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม แป้งข้าวเหนียว สี่สิบ กรัม ตามด้วยเกลือค่ะ ครึ่งช้อนชา ใช้กะทิกล่องนะคะ กะทิ สามร้อย มิลลิลิตรค่ะ ค่อยๆนวดไปเรื่อยๆค่ะ จนทุกอย่างเข้ากันใส่มะพร้าวทึนทึกขูดเส้นร้อยกรัม สาคูเม็ดเล็ก สองร้อย กรัม ล้างทำความสะอาดค่ะ ใส่กระชอน แล้วแช่น้ำไว้ สิบ นาทีวันนี้จะใช้ถาดขนาด แปดคูณแปดคูณสอง ค่ะ พอน้ำเดือด ใส่ใบเตย ใช้เวลานึ่ง สี่สิบ นาที ครบเวลาแล้ว นำพักให้หายร้อนค่ะ แล้วนึ่งมะพร้าวทึนทึกที่เราขูดเอาไว้ค่ะ ใช้มะพร้าวทั้งหมดหนึ่งลูกค่ะ รวมกับที่ผสมในตัวขนมด้วยค่ะ หายร้อนแล้วค่ะ กรีดให้เป็นพอคำๆค่ะ แล้วจะมาคลุกกับมะพร้าวที่เรานึ่งไว้เมื่อกี้ มะพร้าวนี่ใส่เกลือไปหนึ่งหยิบมือนะคะ ขนมมันสาคูใบเตยชื่อก็รวบตึงอยู่แล้วค่ะ ว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง หอมมันหอมใบเตย หอมมะพร้าว รวมๆกันกินแล้วอร่อยค่ะ เป็นขนมนึ่งที่สามารถทำได้ง่ายๆค่ะ หนึบหนับสาคู สูตรนี้หวานไม่มากค่ะ ค่ะ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องฉันทำได้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ